โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สู่มาตรฐานสากล ตามรูปแบบ Smart AUPS Model ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการวรัชยาประจำ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย รองผู้อำนวยการวิษณุชัยนา รองผู้อำนวยการนิพาดามุกดาดี และรองผู้อำนวยการรัตนกรวีราพันธ์ การขับเคลื่อนนโยบายการจัดการเรียนการสอน ตามแนวทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย ยึดหลักการดำเนินการตามมาตรการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และมาตรการของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดศรีสะเกษอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการฆ่าเชื้อในบริเวณโรงเรียน และจัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์และที่ล้างมือไว้ตามมุมต่างๆของโรงเรียน ดำเนินการประกาศปิดสถานศึกษา เมื่อสถานการณ์มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น การดำเนินงานของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภายใต้การนำของคุณครูมณีรัตน์โสภาสุข หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ดำเนินการตามรูปแบบ AUPS 2DS Model ที่คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ร่วมกันออกแบบ ผสมผสานกับ Smart AUPS Model ของโรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย ดังนี้ A Awareness การสร้างความตระหนัก U Unity ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน P Participation การมีส่วนร่วม S Strategy การสร้างแรงจูงใจ D Distancing การเว้นระยะห่างกับผู้อื่น D Development การพัฒนาการจัดการเรียนการสอน S School Based Management การบริหารจัดการในสถานศึกษา ซึ่งคณะครูในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ดำเนินการตามรูปแบบ AUPS 2DS Model ในช่วงการเรียนแบบออนไซต์ และในช่วงที่นักเรียนเรียนแบบออนไลน์ และคณะครูมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียน ภายใต้สโลแกน ตระหนักแต่ไม่ตระหนก การดำเนินการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัส COVID-19 ของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ตามรูปแบบ AUPS 2DS Model และวงจรคุณภาพ PDCA ขั้นตอนการวางแผน Plan นำผลจากการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และคณะครู ในการหารือข้อสรุปในการจัดการเรียนการสอน และนำผลการดำเนินการในปีการศึกษา 2563 มาปรับปรุงและพัฒนาเพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งได้ผลสรุปดังนี้ ให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน On Hand ออนไลน์ และ On Demand ตามความเหมาะสมเฉพาะบุคคลของนักเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน Do เพื่อให้ข้อมูลเป็นปัจจุบัน คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จึงสำรวจความพร้อมและความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงการระบาดของโรคไวรัส COVID-19 พบว่านักเรียนสามารถเรียนด้วยรูปแบบออนไลน์จำนวน 66 คน คิดเป็นร้อยละ 62.26 และนักเรียนสามารถเรียนในรูปแบบ On Hand จำนวน 40 คน คิดเป็นร้อยละ 37.74 การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand โดยการจัดทำใบงานแบบบูรณาการในทุกสาระให้แก่นักเรียนในทุกเช้าวันจันทร์ การจัดการเรียนรูปแบบออนไลน์ดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันดังนี้ Line Google Meet YouTube Loom
Hello, welcome to science class. Meow.
Welcome.
Hello everyone, welcome to our English class.
Hello, everybody.
New vocabulary. We want to practice in our workbook.
Hello student, how are you today? The, a, the, that.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะมาทดลองเรื่องไข่จมไข่ลอยนะคะ
เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง ขีด สะกดว่า ขออีดอขีด
การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand คือนักเรียนสามารถเรียนได้ทั้งสองแบบ ขั้นตอนการตรวจสอบ Check นักเรียนและผู้ปกครองสามารถติดต่อครูประจำชั้นผ่านทาง LINE หรือ Google Meet เพื่อรายงานการเรียนและแจ้งปัญหาในการเรียนให้ครูทราบ ครูประจำชั้น รายงานการจัดการเรียนการสอนประจำวันผ่านทาง LINE สถานศึกษา ต่อฝ่ายบริหารรับทราบ ขั้นตอนการปรับปรุงพัฒนา Act ครูสอบถามความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เพื่อทราบแนวทางการแก้ปัญหา และเพื่อปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไป เมื่อทราบที่มาของปัญหา คณะครูจัดทำการประเมินสรุปและการทำรูปเล่ม เพื่อรายงานต่อฝ่ายบริหาร คณะผู้บริหาร กำกับ ติดตาม อำนวยความสะดวก แก้ปัญหา พร้อมทั้งให้ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ของคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1
จากการเรียนออนไลน์ที่เราได้เรียนกันมา เดือนเศษๆนะคะ อยากทราบข้อบกพร่องปัญหาของแต่ละห้องว่า feedback กลับมาหาเราเป็นอย่างไรบ้าง
สำหรับป.1/1 นะคะ ผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยเป็นข้าราชการ วิธีแก้ปัญหาก็คือใช้การอัดวิดีโอนะคะในรายวิชา
ค่ะในเรื่องของการส่งงานค่ะก็ลงในไลน์กลุ่มของห้องเรียนค่ะ โดยจะ มีแบ่งเป็นวิชาวิชาไป
สำหรับป.1/3 นะคะ การมารับใบงานนะคะ จะให้เด็กมารับใบงานบูรณาการในทุกวันจันทร์พร้อมกับมาส่งงานของวันที่สัปดาห์ที่เราได้ให้ไปอะค่ะ
แล้วลูกหลานบางคนอยู่กับตายาย ซึ่งตายายก็แก่นะคะ แกก็จะบางทีเครื่องมือในการใช้แกก็ไม่ทันสมัย
จากปัญหาของการส่งงานการเรียนการสอนออนไลน์ทั้ง 3 รูปแบบของป.1 มีข้อเสนอแนะในการ แก้ปัญหาก็คือในกรณีที่ ผู้ปกครองที่ไม่ได้เด็กไม่ได้อยู่กับผู้ปกครอง แต่อยู่กับตายาย นะคะ คุณครูประจำชั้นก็ควรที่จะ ติดตามอย่างใกล้ชิด
จากปัญหานะคะและข้อเสนอแนะของลูกๆห้องนะคะส่วนมากถ้าหากว่าผู้ปกครองที่เขา มีเวลาเขาก็จะดูแลลูกเขาในตอนเย็น นะคะทำให้ลูกๆของเรานี่ได้เรียนตามใบงานที่เราแปลนเอาไว้นะคะตามขั้นตอนต่างๆนะคะแต่จะมีแค่บางส่วนนะคะที่ว่าผู้ปกครองยังไม่พร้อมนะคะทั้งด้านเครื่องมือแล้วก็อยู่กับตายายที่เขายังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆไม่สามารถสื่อสารได้อันนี้ก็ฝากนะคะฝากคณะครูทุกท่านเลยนะคะทุกห้องเลยนะคะถ้าในห้องของเรามีปัญหาลักษณะแบบนี้ช่วยตรวจสอบติดตามโทรหา คุยกระตุ้นบ่อยๆนะคะเราก็จะช่วยแก้ปัญหาเป็นรายบุคคลไป นะคะเพื่อให้น้องๆที่ เขายังไม่มีโอกาสที่จะสื่อสารโดยตรงกับเราเนี่ยผ่านช่วงนี้ให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ นะคะอันนี้ขอความร่วมมือเขาก็จะเกิดความอบอุ่นนะคะว่าครูยังให้ความสนใจครูยังเอื้ออาทรกับเขาทั้งด้านความรู้และด้านความเป็นอยู่ด้วยก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะที่ช่วยกันดูแลลูกๆของเรานะคะให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้แล้วเราก็จะสู้ไปด้วยกันค่ะสู้ๆค่ะ สู้ ค่ะ